โอ้ขึ้นมาแล้วครับปลานี่โอ้ โอ้ โอ้ยพี่น้องอีกแล้วโอ้ โอ้ ไอ้สวยครับผมมาแล้วครับพี่น้องครับนี่ พอดีดึงเขาหินเมื่อกี้นะครับพี่น้อง ใส่สวยๆครับใส่สวยๆ ปลาหลาดครับปลาหลาด สวัสดีครับพี่น้องปองไปสุภูสุคนนะครับผม ผมพ่อกับอิสานแฟนคลับ channel คือเก่านะครับ พี่น้องครับมื้อนี้ก็ได้ครับ สำหรับมื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องมาหาอยู่หากินคือเก่านะครับ พี่น้องครับ อาทิตย์ละเทื่อก็ว่าได้นะครับ พี่น้องครับ ครับผมสำหรับพี่น้อง ท่านใดนะครับมักการหาอยู่หากินมักตกเบ็ดตกปลานะครับ ผมแต่อย่าลืมกดติดตาม ช่องอิสานแฟนคลับ channel นะครับ พี่น้องครับมื้อนี้ครับ มาผู้เดียวครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับ อากาศค่อนข้างร้อนจังหน่อยนะครับ พี่น้องครับ บ่ไปไสครับ ไม้เก้ามองเก้านะครับ พี่น้องครับ แต่ละเสาเนี่ยครับ บ่เบิดจ้าเถื่อครับพี่น้องปลามื้อนี้ มองนี้ก็ได้ครับพี่น้อง มาตกจะได้ก็พ่อได้อยู่ได้กินอยู่แล้วนะครับ พี่น้องครับ มาแต่ละเทื่อก็ครับพ่อได้แล้วเลี้ยงแล้วง่ายอยู่นะครับ พี่น้องครับ เสาใดเสาใดก็มาตกแต่อยู่หมองเก่านี่แหละครับ พี่น้องครับ อ่ะ ไปลุ้นในโชว์น้องกันครับมื้อนี้มาสวยจังหน่อยครับ พี่น้องเกือบเกือบเที่ยงนะครับ พี่น้องออกมามื้อนี้ครับ ยากนะครับ พี่น้องเอาเขาไปสีนะครับ ไปลุ้นไปโชว์น้ำกันครับพี่น้องครับ ใหญ่โตฮือบอนะครับ พี่น้องครับ ส่วนเหยื่อที่ใส่นะครับ พี่น้องลืมบอกพี่น้องไปนะครับ ส่วนเหยื่อที่ใส่มื้อนี้ก็เป็นเหยื่อไส้เดือนคือเก่านะครับ พี่น้องครับ เหยื่อไส้เดือนนะครับเหยื่อครอบจักรวาลนะครับ พี่น้องครับ ส่วนเบ็ดที่ใส่ก็เป็นอ่าเดี๋ยวพี่น้องเออ ส่วนเบ็ดที่ใส่ก็เป็นกิก้านะครับ ผม กิก้าเบอร์หกนะครับเบ็ดรุ่นน้อยสุดเลยครับ พี่น้องครับ นี่ครับ อ่ะ ผมเอาไล่ยายห้างพี่น้องครับ ไปลุ้นไปชมน้องกันครับพี่น้องครับ ไปลุ้นครับพี่น้องครับ โอ้ยยิงถึงควันพี่น้องเอ้ย โอ้หลังนี้พี่น้อง ตลาดดึงเขาหินเลยพี่น้อง โอ้ โอ้ผ่านแล้วครับพี่น้องครับร้านนี้ ดึงไม่ครับอยากเบ็ดไปก็ได้ครับพี่น้องครับ เอาละครับพี่น้องครับหลังนี้ โอ้ สวยครับใสสวย โอ้หอนนะพี่น้องครับ ปลากระทิงครับ หรือปลาหลาดนะครับพี่น้องครับนี่ แต้มแรกครับแต้มแรกครับ โอ้ ยิ่งเป็นเหรอวะ สุดยอดครับ โอ้นี่ครับไป โอ้ติดหินอีกแล้วครับ ปลาหลาดดึงเขาหินอีกแล้วครับพี่น้องโอ้ โอ้ โอ้ โอ้ขึ้นมาแล้วครับปลานี่โอ้ โอ้ โอ้อยู่น้องอีกลูกโอ้ โอ้ ไอ้สวยครับขึ้นมาแล้วครับพี่น้องครับนี่ พอดีดึงเขาหินเมื่อกี้นะครับพี่น้อง ใส่สวยๆครับใส่สวยๆปลาหลาดครับปลาหลาด ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอ้ โอ้ดึงเขาหินอีกแล้วครับ โอ้ โอ้แหน่นอีกเลยครับพี่น้องครับ โอ้ ติดหินเลยพี่น้อง ดึงกระบอกออกเลยครับ ฝนกะทิตกข้อฝนนะครับพี่น้องครับโอ้ย อากาศมันเป็นไง ติดหินแล้วครับโอ้ โอ้ อีกหนึ่งแต้มครับ กระทิงเล็กครับกระทิงเล็กครับไปสวยๆครับ เอาละครับปลาเผากัดขาดอีกแล้วครับ โอ้ยครับ ขาดเลยครับพี่น้อง ปลาเผาหลายทีเลย ผูกเบ็ดไหมกันครับพี่น้องครับมาเป่ากัดเบ็ดขาดนะครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ มาอีกหนึ่งแต้มนะครับ ตั้งกล้องไว้บ่ถือครับพี่น้อง เช้าตั้งกล้องถือครับพี่น้อง ปลาครับปลา ไปที่สวยครับพี่น้องครับ นี่ครับ อาจจะได้เป็นช็อตเป็นช็อตให้พี่น้องเบิ่งนะครับพี่น้องเพราะว่าตอนตั้งกล้องมันบ่ถือเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าพลิกกล้องแล้วถือพี่น้องครับ นี่ครับ แนะนำเนาะครับพี่น้องครับการปลดปลากระทิงเนาะพี่น้องเนาะ เราไม่ต้องไปตัดสายเบ็ดนะครับพี่น้อง ระเบิดปากอย่างเดียวครับพี่น้องครับ เอาไม้แหลมๆเนาะพี่น้องเนาะ สอดเข้าใต้ ปากมันนะครับพี่น้องแล้วครับ แหกเลยครับพี่น้อง แล้วก็ค่อยปลดดึงออกมาครับพี่น้อง นี่ครับ เรียบร้อยครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวเบ็ด ฝนกระตกลิ้นพ่อฝนเนาะพี่น้อง จักหน่อยมาลุ้นกันต่อนะครับพี่น้องครับ สิหมานบ่หมานนะพี่น้อง หลังนี้ดึงแล้วครับพี่น้องเมื่อกี้นี่ ปักปลาปลาปักกระเป๋าก็ว่าตั้งครับพี่น้อง อ้าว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  นี่ครับ ไม่รู้ว่าปลาอะไรปลาขาวครับพี่น้อง <laughs> ใสงามๆครับใสงาม หลังนี้ดึงนะครับพี่น้องครับหลังนี้ดึงนะครับ โอ้ห่อนขนาดพี่น้อง โอ้ ปลาขาวครับปลาขาว ในที่สวยงามครับปลาขาวครับ ครับพี่น้องครับขณะนี้ก็ค่ำพอสมควรครับพี่น้อง เขามาสรุปผลงานกันนะครับโอ้บ่มานะครับพี่น้องมัน แต่ก็พอได้ ได้เรื่องเรื่องง่ายอยู่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ ปลาหลาดนะครับง่ายสองหมายครับมัน นี่ครับ ปลาหลาดสวยงามๆครับพี่น้อง นี่ครับ ใช้สวยๆครับพี่น้องครับ อืม นี่ครับ ปลาขะแยงก็มีครับ ปลาหลาดตอนเราจะ สิบกว่าตัวได้นะครับพี่น้องครับ โอ้น้ำแข็งกับพ่อน้ำแข็งครับพี่น้อง ก็ได้อยู่ได้กินครับพี่น้องครับ ชีวิต ลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับพี่น้องชาวไร่ชาวนานะครับพี่น้อง หาเช้ากินค่ำนะครับพี่น้องครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกด subscribe นำด้วยครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ